สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ด เปิ้ล นาครเดือดนักเจ็ตสกีไทยเคยคว้าแชมป์โลกโดนยกเลิกเงินสนับสนุนอัดฉีดเมื่อวันที่สองกันยายนเปิ้ล นาครศิลาชัยดารานักแสดงพิธีกรชื่อดังที่เคยคว้าแชมป์เจ็ตสกีโลกได้ออกมาโพสต์เดือดผ่านทางเฟซบุ๊กหลังนักเจ็ตสกีที่คว้าแชมป์โลกถูกยกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดโดยระบุว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดปี สองพันยี่สิบสอง ที่นักกีฬาเจ็ตสกีไทยไปสร้างชื่อเสียงจนเป็นอันดับหนึ่งของโลกครั้งแรกในประวัติศาสตร์มาได้นั้นทางผู้ใหญ่สรุปมาแล้วครับว่ายกเลิกเงินสนับสนุนและเงินอัดฉีดทั้งหมดไม่มีใครได้แล้วนะครับรวมถึงปีต่อๆไปด้วยด้วยเหตุผลที่มีเหตุผลของท่านนักกีฬาเจ็ตสกีทีมชาติไทยทุกคนต่อจากนี้ไปและอีกหลายประเภทกีฬาจะเหนื่อยแค่ไหนจะตั้งใจทำเพื่อประเทศชาติกันสักแค่ไหนก็ตัวใครตัวมันแล้วนะครับขอบคุณสำหรับทุนงบประมาณที่คาดว่าจะนำมาใช้พัฒนากีฬามีหลักเกณฑ์ที่รอบคอบจนสามารถยกเลิกกำลังใจที่นักกีฬาทุกคนตั้งใจทุ่มเทเพื่อประเทศชาติได้ขอบคุณสำหรับการจัดงบประมาณที่ทำให้การพัฒนากีฬาของไทยที่จะไปได้ไกลกลับริบหรี่ลงทุกวันมันเลิศจริงๆ แฮชแท็ก สมาคมเจ็ตสกีแห่งประเทศไทย แฮชแท็ก นักกีฬาทีมชาติไทย แฮชแท็ก การกีฬาแห่งประเทศไทยขอขอบคุณข้อมูลจาก tnews ขอบคุณค่ะ